สวัสดีครับ สวัสดีพบกับแอดมินแชมป์ลำเพลิน Official นะฮะมื้อนี้นะฮะเรามาบุกหลังห่านเวทีหลังเตยล่านะฮะ มาดูมหกรรม มาลัยนะครับหลังเตยล่า โอ้ยนี่ หล่ามาไหว้ แม่ย่าสุภาพ
ให้ได้ขึ้นไปล้านเท่า ร้อยเท่าพันเท่าล้านเท่า
โอ้ยเพิ่นเอา
หอมแก้มย่าแน่
อันสอง
หอมแก้มย่าแน่
เอา
หมดหนี้หมดสินกินอิ่มแล้ว
ของขวัญ เอาของขวัญมาฝากย่า
บัดนี้ลานจากรถมาเฮือนได้แล้วบัดนี้ก็ได้รถต่อไป ได้ทุกอย่างได้ทุกสิ่งหรือจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะลูกที่ทำดีมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ตัวเรา อย่าลืมคำย่าพูดนะเข้าใจ ของเงินล้านขึ้น ของเงินล้าน
อืมเอาของขวัญมาฝากย่า
ต่อไป แฟนคลับ FC ทั่วโลกเห็นไหมรักเรา โอ้ยมีแต่คนหักมีแต่คนหอมอยากกันสะอื้นสะออน
ขอให้เป็น
แม
ขอ่ให้เป็นอย่างนี้ตลอดไป
น
ขอให้เป็นเหมือนเข้ามาวันแรก
นะลูก
เนาะ
ตลอดไปนะลูกเข้ามาวันแรก
ถามยังเข้ามา
โอ้ยเป็นหยัง
ย่าใช้โทรศัพท์เจอใส่
ยาย โอ้ อุ๊ยฝรั่งพี่น้องมีฝรั่ง ฝรั่ง ฝรั่งมาถ่ายรูปนำ พี่น้องฝรั่งมาถ่ายรูปนำ <laughs> Thank you นะพี่น้อง นะครับหลังจากเตยล่านะครับก็สิมี คน มาหุ้มอยู่หลายจั่งซี้ล่ะ
เดี๋ยวเจอกัน มินิคอนเสิร์ตนะคะ
มินิคอนเสิร์ตนะคะเดี๋ยวเจอกันมินิคอนเสิร์ตนะคะคณะ
ไม่ นี่ ซื้อไม้มาให้ ซื้อไม้มาให้พ่อโจเอามาให้เนี่ย
เจ้าซื้อบ่
พี่ไปตามมาหามาให้เนี่ย ใช่เอาดูเลย ของหนูยังไม่ดูใช่ไหม
ยังค่ะยังไม่ได้แกะ
ไม่แต่หัวไม้อยู่รถพี่
ของขวัญ
ที่พิมพ์ของไม้อ่ะ
ที่พ่อโจ
นี่รุ่นเดียวกันกับพ่อโจเลย
ซื้อให้
แต่ว่ามันเป็นเดี่ยวเฉยๆของพ่อโจเป็นคู่ใช่ไหม
คือไมค์
ตัวไม้มันอยู่กับพี่
เดี๋ยวนี้เอาเครื่องไปก่อน
อันนี้เอาเครื่องไปก่อน
เครื่องไป
แล้วจะใช้ยังไง
เดี๋ยวก็ต่อให้
ก็ไปใช้งานวันที่20
ไมค์ที่พ่อโจ
เผื่อได้ใช้วันแรก
ซื้อให้
เอาเครื่องไป
ที่นี้ใช่ พี่จะเอาไปให้ไงก็พี่เอากลับเนี่ย ปั่นไหน
ทุกบ้านนะลูก
ถามว่ามินิคอนเสิร์ต
ก็ทุกงานไงผมก็จะได้ใช้ตัวนี้ ที่สุรินทร์
สุรินทร์
สุรินทร์
เห็นอย่างแล้วบอก
เออ
เนี่ยอันนี้เครื่องของหนู
หนูแค่ว่าหนูจะถามอยู่ว่าหนูไปรับงานตอนไหนก็ถาม
งานมินิ
แต่ตัวไม่
แต่รูปหนู
ไม่แต่ตัวไม่อยู่กับพี่
แล้วทีนี้ทำไมไม่มีรูปพ่อ โจ
เอาบ้านถามก่อน
หนูก็นึกว่าจะเข้าอ่ะ
เราลงมาแล้วกูต้องแบกกลับเนี่ย
ไม่ก็
ลามันราพอแล้ว
เอา
เอาหมด <laughs> เข้าอีกครั้งหนึงพี่น้อง เข้าอีกครั้ง บอดเมื่อยแห้ง รับแล้ว เดี๋ยวพาไปเมืองกันมาไล่อีกทีหนึ่งได้พี่น้อง คอยมักมาไล่นั่นแหม ตาแมวตาแมวคือตาอย่างแมวบอก แมวหรืออย่างก็คือ บ้านฮักเข็ม สะอ่อนพี่เข็มปังมากเลยเข็มพี่เข็มพระเอกรถแห่ สุดยอดแห้ง
ว่ายางบ่เป็นเอา
สุดยอดแห้ง
ไปทางไหนเด็ก
ถือกลับได้วะล่ะฝากแอดมินได้เด้อสวัสดีครับฝากแอดมินก็ได้เด้อแอดมิน อันมาตัวเปล่าเด้อนี่ <laughs> ว่าขมักอันนี้แหมน่าฮักดี เนี่ย อันมันแมวว่ะมันเป็นแมวหรือเป็นอย่างเหรอ แมวเนาะ แมวนั่นแหละเออมันมีหนวด <laughs> มันคือแมวเด้พี่น้อง มองให้เป็นแมวนะ น่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้คือเด่นมากจริงๆ แต่ละอันคือแบบพี่เข็มแบบเราปังมากเลยพระเอกรถแห่ที่ปังมาก คอยสะอ่อน ปีนี้มีแต่คนปังๆ พระเอกรถแห่อาจารย์มาดีป้าดอาจารย์ก็รอเนี่ย <laughs> บ่ได้
โอ้พี่ไงครับแท้
<laughs> กินหลาย โอ้ปังมากครับ บ้านหัก บ้านฮักพระเอกวรชัย
หายใจบ่ออก ปลูกเน็กไทดัง ใจน้ำผู้ใดใจน้ำผู้ใดครับผมใจน้ำผู้ใดสู่บ่ทันได้เดี๋ยวก็สู่ต่อไป
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ มีคอนเสิร์ตที่ นะฮะอาจจะไป on tour ที่กทมนะครับ ก็คือเดือนนี้มีมินิคอนเสิร์ตกทม นะครับ ก็ใครเข้าไปไม่ถูกนะครับ ไปที่ www.concertspp.com นะครับ ก็คือเป็นเว็บของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สามารถดูตารางคิวงานได้นะครับ สำหรับส่ำนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ